จับเข่าเล่าข่าวสวัสดีค่ะ ดีเจดาด้าเตรียมแต่งรอบสอง ดีเจดาด้าวรินดา ดำรงผล ก็ได้มีการประกาศข่าวดี เตรียมแต่งงานรอบสองกับแฟนหนุ่มชาวเกาหลี หลังจากที่ฝ่ายชายได้คุกเข่าขอแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อคืนวันที่ 5 ธันวาคม 2563 ที่ผ่านมา ท่ามกลางความยินดีของบรรดาเพื่อนๆทั้งหลาย โดยดีเจดาด้าก็ได้โพสต์ภาพขณะถูกสวมแหวน พร้อมระบุข้อความว่า and I said yes พร้อมอีโมจิรูปแหวน หัวใจสีแดง และหน้ายิ้ม งานนี้เพื่อนๆก็ไม่พลาดที่จะเข้ามาแสดงความยินดีกันยกใหญ่สำหรับแฟนหนุ่มชาวเกาหลี ว่าที่เจ้าบ่าวคนนี้ มีอายุอ่อนกว่าดีเจสาวถึง 7 ปี โดยฝ่ายหญิงได้เปิดตัวว่ากำลังศึกษาดูใจกันอยู่ เมื่อปีที่ผ่านมา นอกจากนี้นิสัยใจคอที่คล้ายคลึงกัน และการดูแลเอาใจใส่อย่างดีของฝ่ายชาย อีกทั้งยังเข้ากับลูกชายสุดที่รักของดีเจดาด้าได้อีกด้วย ก็ขอแสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าสาวในอนาคตด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ